สีขาวทิ่มเบี้ยริมปูสามเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงปูสามเบี้ยกลางกระดาน สีขาวจึงทิ่มสูงขึ้นไป สีแดงทิ่มสวนขึ้นมา สีขาวจึงกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีแดงครับกินเบี้ยอีกครั้ง ฝั่งสีขาวใช้เม็ดกินโต้ตอบ สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาม้าขึ้น สีขาวกินบุกเข้าไป ฝั่งสีแดงใช้โคนกินโต้ตอบ สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงกิน สีขาวเอาโคนเข้าแลก ฝั่งสีแดงกินแลก สีขาวใช้ม้ากินอีกครั้ง ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงเดินม้าไปถามต่ออีกที ฝั่งสีแดงรับแลกที่ตัวนี้ สีแดงเอาเรือผูกเบี้ยไว้ครับ สีขาวจึงขยับขุน สีแดงเอาเม็ดไล่ม้า ม้าขาวถอยจับเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยเม็ดผูกเบี้ย สีขาวจึงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีแดงกิน สีขาวถอยม้าหลบ ฝั่งสีแดงเอาเรือตีรุก สีขาวหลบ สีแดงกินรุก สีขาวหลบ สีแดงตีรุก สีขาวใช้เรือบัง สีแดงกิน สีแดงครับ ตีรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงใช้ม้า ตีรุกครับผม สีขาวต้องหลบออกมาจากเรือ สีแดงครับใช้เรือกินรุกคาดม้า สีขาวหลบ สีแดงตีรุกอีกครั้ง สีขาวเดินขุน ฝั่งสีแดงกินม้า สีขาวทิ่มเบี้ยครับ สีแดงกิน สีขาวเดินเบี้ย สีแดงกินเม็ด สีขาวกินหงาย สีแดงกินเบี้ย สีแดงใช้ม้าตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงตีรุก สีขาวถอยลงล่าง สีแดงรุกซ้ำ สีขาวเข้าข้างโคน สีแดงถอยมารุก สีขาวหลบออก สีแดงใช้เรือกันพื้นที่ สีขาวใช้โคนครับดึงความสนใจม้า แต่สีแดงครับตีรุก สีขาวหลบ สีแดงกินรุก สีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงกดเข้ามา สีขาวชิดเรือ สีแดงใช้ม้า ทั้งตีรุกและผูกเรือ สีขาวขยับเข้า ฝั่งสีแดงปิดเกม รุกจน